สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม Jack FATHER MAN นะครับ เผาถ่านขายวันละ หนึ่งพัน บาท คลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ คลิปนี้ก็จะเอาขวานกระแทกผ่าไม้มาอัปเดต ให้ชมกันนะครับ ขวานกระแทกผ่าไม้ที่ทำอยู่นะ ตอนนี้ก็ เป็นแบบเหล็กเพลาตันนะครับ ก็ทำอยู่สามรุ่นนะครับ รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น รุ่นกลางกับรุ่นใหญ่นะครับ ทำจากเหล็กเพลาตันแล้วก็ มีลักษณะทรงก้างปลานะครับ น้ำหนักก็กำลังดีนะ ตัวเล็กเนี่ยน้ำหนักตอนนี้ก็คือเก้ากิโลนะครับ ส่วนตัวใหญ่นั้น สิบจุดห้า กิโลนะครับ ก็จะยาวกว่ากัน ยี่สิบ เซนนะครับ ส่วนตัวเล็กก็จะ สั้นกว่าตัวกลางนั้น สิบห้า เซนนะครับ ก็สามารถผ่าไม้ได้นะครับทุกตัวนะครับ ตัวเล็กก็จะเป็นงานเบาหน่อยแต่ก็ผ่าได้นะครับ คลิป อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นั้นผมก็ได้ทดลองผ่าไม้มะขามให้ดูแล้วนะครับ ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ สามารถผ่าได้นะครับแข็งแรงนะครับจากเหล็กเพลาตัน ทั้งตัวนะครับยกเว้นแค่เหล็กแป๊บตรงกลางเท่านั้นเองที่เป็นเหล็กแป๊บนะครับ ที่เหลือก็เหล็กเพลาทั้งหมดนะ ถือว่าแข็งแรงและก็ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนนะ แกนขวานก็จะเป็นเหล็กเพลาเหมือนกันนะครับ จะไม่มีการบิดงอ ในการใช้งานนะ ก็ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว ปรับมาชุดนี้ก็ผมว่า ไม่รู้จะปรับอะไรแล้วครับคือเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นใบขวานนะฮะทำจากเหล็กอ่าเหล็กแหนบนะครับ ก็แข็งแรงนะฮะ ตัวนี้ก็ มันก็เคยมีปัญหานะครับ กว่าจะมาถึง ตรงนี้ได้ก็ผ่านอะไรมาเยอะ ตัวนี้ทำจาก เหล็กแหนบครับ ก็เคยเจอปัญหาว่า ชุบแข็ง มากเกินไปนะครับซึ่งมาเจอขวานกระแทกตัวนี้ มันทำให้ มันแตกนะฮะ คมขวานนี่แตกเลยนะครับ ซึ่งแรงกระแทกนั้นค่อนข้างมาก นั้นพอปรับนะอันนี้ก็ให้ช่างเขาปรับค่าความแข็ง ลงหน่อย มันก็อ่อนไปพออ่อนไปมันก็บิดนะครับปลายขวานคมขวานนั้นบิด ไม่แตกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปรับแล้วแล้วครับไม่ไม่เจอปัญหาแล้ว ก็ถือว่า น่าจะ โอเคแล้วในในระดับนี้นะฮะ ขวานนี่เหล็กแหนบเหล็กแหนบก็จริงครับแต่ว่าถ้าค่าความแข็งมันไม่เหมาะสม กับแรงกระแทกมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันครับ นี่ครับก็ ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับปรับแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะใช้ ขวานลักษณะ เหล็กแหนบแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งการใช้งานก็ การันตีแล้วครับ ว่ามันใช้งานได้ได้ดี นะ ขวานกระแทก ที่ผมทำอยู่นะครับก็ส่งลูกค้าไป สามปีแล้วก็ประมาณสี่ร้อยตัวได้ครับ จะเข้าถึงสี่ร้อยนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือเหล็กแป๊บตัวนี้แหละครับที่มีปัญหา ก็ผมเคยใช้ท่อเหล็กแป๊บหนา หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นท่อประปาก็ใช้มานานแล้วก็แข็งแรงดีนะครับ ไม่เจอปัญหา มาเจอปัญหาช่วงหลังนี่แหละครับคือ เหล็กมันแพงมั้งผมไม่แน่ใจ พอไปซื้อเหล็กมาแล้วเหล็กมันบางลง ก็เจอปัญหาว่าลูกค้าบอกว่า ขวานแตกนะฮะ ผมก็ขอกลับมาดู ก็เจอปัญหาว่าเหล็กมันบางลงนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ตรวจสอบดูนะครับ ตัวเล็กนะครับตัวนี้แหละครับที่เป็นปัญหา ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเหล็กหนาเลยครับสามมิลเลยตัดปัญหาไปเลยเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับหนาสามมิล ตอนนี้ก็ไม่พบปัญหาอีกแล้วนะครับ ส่วนตัวที่มีปัญหาผมก็ทำเปลี่ยนให้ลูกค้าไปสิบตัวนะครับ โหก็ ไม่คุ้มค่าเลยต่อมาก็ผมก็ตรวจสอบตลอดแหละครับทีนี้เป็นบทเรียนนะฮะ ก็โอเคแล้วครับเรื่องเหล็กแป๊บก็ตัดปัญหาไปนะครับ ก็ เชื่อมนะครับเชื่อม ให้แข็งแรงที่สุดนะครับเชื่อมพอก สี่ชั้นเลยนะครับแต่ละช่วงละช่วงนะฮะ เราก็ได้ขวานกระแทกผ่าไม้ที่ สมบูรณ์แบบแล้วล่ะครับตอนนี้ แล้วก็ ผมได้ลองผ่าไม้มะขามนะครับนี่คือไม้มะขาม ก็ผ่าง่ายนะครับ ถ้าตัดไม่ยาวมาก แล้วก็เป็นไม้สดจะผ่าง่ายทุ่นแรงนะฮะ แต่ถ้าตัด ไม้ทิ้งไว้สักสองอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยโอ้โหมันเหนียวนะครับ มันคายยางแล้วยางมันแห้งนะฮะ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่จะช่วยเราให้ผ่าไม้ได้ง่ายนะฮะ ไม้แห้งก็ผ่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องออกแรง เยอะขึ้น นะครับ แต่ถ้าไม้แห้งเลยเนี่ยยิ่งง่าย ปล่อยไว้จนจนแห้งเนี่ยผ่าง่ายสบายๆครับ นี่คือไม้มะขามนะครับที่ว่าเหนียว เหนียวที่สุดแล้วนะครับก็ ผ่าได้อย่างที่เห็นนะง่ายๆนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมทำอยู่สามรุ่นนะครับ รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ อันนี้ก็แจ้งราคาไปเลยนะครับ รุ่นเล็กเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รุ่นกลาง สองพันสี่ร้อย บาท รุ่นใหญ่ก็ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ยังทำแท่นจับไม้ด้วยนะครับ แท่นจับไม้ตัวนี้ก็ใช้งานสะดวก มากในการจับไม้นะครับตัดไม้ไม่ต้อง พลิกไม้บ่อยๆนะฮะ ก็โอเคครับอัปเดตให้ รับทราบประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมเข้ามา ได้เลยนะครับแอดไลน์เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด สอง หนึ่ง แปด สาม นะครับ